สวัสดีเพื่อนๆคนรักการ์ตูนทุกคนเลยนะครับ เคยดูการ์ตูนอนิเมะเรื่องโยไควอทกันไหมครับผมการ์ตูนอนิเมะเรื่องยาวของญี่ปุ่น มีพื้นฐานจากวิดีโอเกมโยไควอทนั่นเอง โยไควอทฉบับอนิเมะออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 8 มกราคม ปีคศ 2014 ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีเครือข่าย TXN ที่ประเทศญี่ปุ่น ในช่วงแรกออกอากาศทุกวันพุธเวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 27 นาทีต่อมาได้ย้ายวันเวลาออกอากาศเป็นทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 18 นาฬิกา 58 นาทีเมื่อวันที่ 4 เมษายนในปีเดียวกัน และเมื่อวันที่ 8 เมษายนในปีพศ 2559 ได้ปรับเปลี่ยนเวลาออกอากาศเป็น 18 นาฬิกา 25 นาทีถึง 18 นาฬิกา 53 นาทีจนจบเรื่อง สิ้นสุดการออกอากาศเมื่อวันที่ 30 มีนาคม ปีคศ 2018 มีจำนวนตอนออกอากาศทั้งหมด 214 ตอนด้วยกัน ในประเทศไทยได้มีการนำการ์ตูนโยไควอทออกอากาศตั้งแต่ปีคศ 2015 ในช่วงแรกออกอากาศทางช่องทูนามิเอเชีย ตามด้วยออกอากาศทางช่วงการ์ตูนเน็ตเวิร์กเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และออกอากาศในทีวีดิจิตอลทาง MCOT HD ในรายการช่อง 9 การ์ตูน และ rerun อีกหนึ่งครั้งทางช่อง MCOT HD ช่อง 14 ซึ่งเวอร์ชันที่ออกอากาศนั้นเป็นเวอร์ชันที่ออกอากาศทางช่องการ์ตูนเน็ตเวิร์กเอเชียทำให้เสียงพากย์ไทยเป็นเสียงพากย์เวอร์ชันที่ออกอากาศทางช่องดังกล่าว ซึ่งได้ฉายเพียงแค่ 117 ตอน แต่อย่างไรก็ตามตั้งแต่ตอนที่ 118 เป็นต้นไป ได้เปลี่ยนเสียงพากย์เป็นทีมพากย์ของช่อง 9 และฉายทางเฉพาะช่อง MCOT HD เท่านั้น มาดูตัวละครหลักของเรื่องกันบ้างนะครับว่าจะมีใคร วิปเปอร์ โยไคพ่อบ้าน เผ่าเนียโรรน rank C ที่ถูกผนึกโดยนักบวชเมื่อ 190 ปีก่อน คำพูดติดปากคือวิทถูกปลดผนึกออกจากแคปซูลของเคตะ เป็นผู้ช่วยในการหาข้อมูลโยไคที่ปรากฏตัวด้วยโยไคแพด มักบอกตัวเองว่ารู้เรื่องโยไคต่างๆเป็นอย่างดี แต่กลับไม่สามารถรู้สึกถึงโยไครอบตัวได้เลย จีบะเนียน โยไคเผ่าพุริจี rank D ขนาด10 เซนติเมตรในอดีตเคยเป็นแมวบ้านของเอมิ ชื่อว่าอาคามารุ แต่เสียชีวิตเพราะถูกรถชนจากการปกป้องเจ้าของ และสิงอยู่ที่ถนนสี่แยกที่ถูกชน คอยทำให้มนุษย์ที่ข้ามถนนเส้นทางนั้นขยับตัวไม่ได้ในช่วงสัญญาณไฟแดงข้ามถนน เพื่อแก้แค้นให้กับการตายของตนเอง แต่หลังจากที่เป็นเพื่อนกับเคตะ ได้ย้ายมาอาศัยที่บ้านอามาโนะ มักพูดส่งท้ายด้วยคำว่า เนียน อาหารที่ชอบคือช็อกโกบาร์และมีท่าไม้ตายคือหมัดทะลวง
激しい。
โคมะซัง โคมะซังเป็นโยไคเผ่าพุริจี และเผ่าโอมะโมริ โยไครูปร่างคล้ายสุนัขสีขาว เป็นพี่ชายของโคมาจิโร่และโคมามิ ในอดีตเป็นโยไคที่เคยอาศัยในศาลเจ้าในเมืองชนบทแห่งหนึ่ง โดยในรูปปั้นสุนัขเฝ้าศาล แต่หลังจากที่ศาลถูกปิดตัวจึงเดินทางจากชนบทเข้าเมือง ชื่นชอบซอสครีม รักน้องชายและน้องสาวตัวเองมาก มีคำอุทานประจำตัวว่ามงเก้ และจะพูดปิดท้ายด้วยประโยคคำว่าสือระ USA เปียนหรืออุซาเปียน โยไคเผ่าอุซุระคาเงะหรือเผ่าอูวาโนะโซระ เป็นเมริเคนโยไคมีลักษณะคล้ายกระต่ายสวมชุดนักบินอวกาศ แต่ความเป็นจริงเป็นโยไคนาค เนื่องจากในอดีตเคยเป็นนาคมาก่อน แต่อาศัยอยู่กับกระต่ายในสถานที่เลี้ยงแห่งหนึ่ง แต่ดรฮิลลี่ได้เก็บมาเลี้ยงและตั้งชื่อว่าจีบิ ซึ่งดรฮิลลี่ได้ทดลองส่งจรวดไปยังอวกาศแต่ล้มเหลวเนื่องจากจีบิได้กดปุ่มระเบิดตัวเองภายในยานทำให้กลายเป็นสภาพโยไค หลังจากเสียชีวิตก็ได้พยายามสร้างจรวดตามความฝันของดรฮิลลี่ด้วยการหาโยไคแต่ละตัวมาเป็นเพื่อน ต่อมาได้คู่หูก็คือ อิมาโฮะ เคตะ อามาโนะเคตะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 2 ส่วนสูง 139 เซนติเมตร อาศัยในเมืองซากุระนิวทาวน์ เป็นผู้ไขตู้แคปซูลในป่า จนได้พบกับวิปเปอร์ และเป็นผู้ครอบครองโยไควอททำให้เคตะต้องเจอกับโยไคที่ปั่นป่วนโลกมนุษย์ และทำการแก้ไขสถานการณ์ด้วยการให้เป็นเพื่อนกับโยไค เป็นผู้ครอบครองโยไควอทโยไควอทเซโรชิกิ โยไควอทยูโปโตไทอัปเดตเวอร์ชันเป็นโยไควอทยู-1โยไควอทดีมและโยไควอทเอลเดอร์ ฟูมิจัง โคดามะฟูมิจัง เด็กหญิงเพื่อนร่วมชั้นของเคตะ มีนิสัยร่าเริง จึงทำให้เคตะหลงเสน่ห์บ่อยๆ คุมะ คุมาชิมะ โกโรตะ เพื่อนร่วมชั้นของเคตะรูปร่างอ้วน คันจิ อิมาดะ คันจิ เพื่อนร่วมชั้นของเคตะรูปร่างตัวเล็กชอบใส่หูฟัง อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะ จึงมักชอบอวดของที่ได้มาจากพ่อแม่ของตนอยู่บ่อยๆ นอกจากโยไควอทที่ทำเป็นซีรีส์การ์ตูนแล้วนะครับ ก็คือผู้สร้างก็ยังได้มีการสร้างโยไควอทฉบับ The Movie ด้วย ซึ่งฉายทั้งหมด 6 ภาคด้วยกันนะฮะที่ฉายทางโรงภาพยนตร์ ซึ่งมีอยู่หนึ่งภาคนะครับที่เข้าฉายในไทยก็คือภาคแรกเลย ก็คือโยไควอท The Movie ความรักต้นกำเนิดแห่งเหมียว ซึ่งฉายในประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นวันที่ 20 ธันวาคม ปีคศ 2014 นะฮะ ซึ่งรายได้เปิดตัวนะฮะทั้งหมด 7,800 ล้านเยน ซึ่งเปิดตัวค่อนข้างเยอะมากๆ และอีก 5 ภาคเนี่ยที่ทางเปิดตัวทางญี่ปุ่นก็รายได้ขึ้นเป็นพันล้านทุกภาคนะฮะ ยกเว้นภาคสุดท้ายนะฮะที่รายได้เปิดตัวเพียงแค่ 730 ล้านเยนเท่านั้น ซึ่งอีกทั้ง 5 ภาคเนี่ยหรือภาคแรกที่ฉายในไทยเนี่ยก็เพื่อนๆก็สามารถค้นหาแล้วก็เข้าไปรับชมได้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนรักการ์ตูนคนไหนชอบการ์ตูนแนวเบาสมองดูได้ทุกเพศทุกวัย ก็ลองเข้าไปหากันดูได้นะฮะ ส่วนข้อมูลหรือเนื้อหาใดๆที่ผมเสนอผิดไปก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ถ้ายังไงข้อมูลตรงไหนที่เพื่อนๆดูว่ามันไม่ตรงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องเลิฟการ์ตูนกันเยอะๆนะครับ